สวัสดีครับ ผม Distortion <laughs> มันจะนึกเออโอเคครับก็ แม่งหายไปตั้งหลายวัน <laughs> โอเคครับ จากความเดิมที่แล้วผมมาถึงตรงนี้อ่าโธ่นี่แล้วเราต้องเก็บ ไอ้เหี้ยจะไปเก็บปืนก่อนดีไหมเนี่ย นะฮะ ไม่เป็นไรเราเก็บอันนี้มาก่อนแล้วนะครับ เริ่มแรกก็เก็บของเลยนะฮะ โอเค คิดว่าน่าจะเล่นได้แล้วนะคุณเธอ อ่าตอนนี้รีเบคก้ากำลังฝึกซ้อมเปียโนอยู่ อ่า กระแดกแตก
Chris!
Yes
Chris!
Chris เล่นได้แล้ว
You like it?
เธอชอบไหมอ่ะ ตึงกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลุ่งกลิ้งกลุ่งตึงตึง เย็ด อืมหืม เพลงมันคุ้นๆไหมฮะ
Oh, that was great.
โอ้ นั่นมันสุดยอดจริงๆอ้าวเฮ้ยนั่นมันเป็นรหัสลับ เฮ้ย
What is that?
ตึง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 เย็ดนี่แหละโลทองคำ ไอ้เหี้ย เก็บไม่ได้ <laughs> ชิบหาย เฮ้ยโอ้ อ่า จี๊ดเลยจี๊ดเลยจี๊ดเลยเดี๋ยวผมกลับมาครับ โอเคครับกลับมาอีกรอบฮะ <laughs> โคตรเงิบอะตะกี้ไปเก็บของมาแล้วก็โดนซอมบี้กัดไป จึกสองจึกนะฮะเลือดแดงเลย โอ้ ฝนตกวะเนี่ย ชัดเจนฮะฝนตกด้วยโอ้โหบรรยากาศ <laughs> เย้ย โอเคครับ ทีนี้เราถูกขังเราก็ต้องเอาไอเนี้ยใส่เข้าไป อ่า อ่าครับ คงจะรู้กันนะฮะว่าสีทองเอาไปทำอะไรเอ๊ะ
Chris, are you all right?
ผมไม่เป็นไร อีหาลาก เดี๋ยว ให้กูเอา เอาโล่ทองคำไปแปะไว้ข้างนอกกันนะฮะ แกรกๆ อัด สามรอบมีปัญหาสามรอบมารอบที่สี่เขายังชั่วขึ้นหน่อยครับ มันต้องไปหาปลั๊กอินอะไรก็ไม่รู้แบบเวลาอัดแฟบแล้วมันดึงอะโคตรดึงอะ จริงๆเยสระฆังดัง โว้ยนี่มันช่องลับ เอ้ยทางนี้เว้ยเออนี่ จะเดินชนกำแพงอยู่เลยเยสได้กุญแจมาแล้วกุญแจอะไรก็ไม่รู้แหละกูได้มาแล้วกูไปก่อนแหละ ให้รีเบคก้ามันอยู่ในนั้น เดี๋ยวไปเอาปืนก่อนดีกว่าครับตอนนี้ เรามีลูกซองพังๆอันนึงนะฮะงั้นเราก็ต้องไปเอา ลูกซองที่มันใช้ได้นะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้จริงๆอยู่กับปืนพกไอ้เหี้ย เออ ฝนตกพรำๆมันชวนให้สยองขวัญยิ่งนักเอ่ย จะต้อนรับฮาโลวีนกูหรือไง โอ้โห โอ้โหเหี้ยอ้าว อ้าวอ้าวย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 าว ถอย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  ได้หรอฮะ มันเป็นจิตวิญญาณ อุ้ยสัตว์กูตกใจ ไม่ใช่ห้องนี้ นี่ห้องนี้ ในห้องที่นี่แหละ ประตูใส่กรแล้วมานอนดึบกันกระพริบไม่เลิกอีกแล้วไอ้เหี้ยห้อง <laughs> เออ อยากเล่นจิวเหมือนกันนะ แต่เคยเล่นบ่อยแล้วอะจิวอะ ก็เลยอยากเล่นคิดบ้างอะไรบ้างนะ เยสได้ลูกสองแล้ว อ่าไอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอกคราวนี้มึงไอ้เหี้ย ไม่ใช่ห้องนี้ เออ ใน เยสกูได้ปืนแล้วเยส เหมือนคุมทรัพย์อะ <laughs> ชีวิตเกิดใหม่ อ่ะ จำแจ๋ว นี่กับดักไม่พังแล้วเฮ้ยดะโท เปิดประตูสิฮะ อืมจะดีเลยทำ มะเขือเตี่ยอะไร เดี๋ยว ผมขออนุญาตเช็คแผนที่แป๊บ รู้สึกจะเป็นห้องชั้นสองนะที่ว่า มีอะไรที่จะต้องไข ไอสัตว์เดี๋ยวกัน ไม่ได้ฮะ ออกไปฆ่าหมา มันไม่ได้แล้วนะฮะ เราจะปล่อยให้หมามันมาทำร้ายเราไม่ได้ต่อไปแล้ว นี่กูมีกูมีลูกซองนะมึง กูมีลูกซองนะมึง อ้าว เอ้ย ตายหมดยัง ยัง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 วิ่งเข้ามา ยังยังสัตว์นี่โธ่ แหลมเป็ดไปละ พอพอเก็บไว้สู้กับบอสบ้างอะไรบ้าง นี่ เย้ตอนนี้เราคือพระเจ้าครับ ยังยังไม่พระเจ้าพอจะเป็นพระเจ้าได้ต้องมีแมกนัม <laughs> ไอ้สัตว์ ตอนนี้คุณต้องเข็นทางไหนเนี่ยช่างแม่งเลย ไปฮะ โอ้ยไม่ได้ให้เข็นบันไดเออ <laughs> มาโทษ เปิดประตูเร็วๆได้ไหม ไอ้เหี้ย ตุกแกรก ตุก ตุก อุ๊บแอ เย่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  ไป ห้องนี้มันเหลือซอมบี้ตัวหนึ่งป่าวะ มั้ง มั้งนะ ใช่ครับ เดี๋ยวเราลองไปห้องงูอันนี้ว่าเยี่ย <laughs> อาย สมุนไพรมา yes ไอ้นี่ก็นอนโอ้ไม่เลิก ทุยไม่ใช่มันตายแล้วเออ เย่ๆ ไอ้เหี้ยบันไดแค่นี้กูยังต้องกดปุ่ม เยส อืมถูกห้องด้วยเพราะมันไขได้ห้องเดียวเยส ชิบหายแล้วกูต้องถือปืนรอเลยใช่ไหม Getting Koala March อืม เย็ด โอ้ย เจอบอสฮะ เจเต้เจเต้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กู ตั้งหลักกับไอสัตว์กูจะยิงมึงไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนอ้าว เออโอ้โหไอ้เหี้ยกัดกูแล้ว กัดกูแล้วไง มึงจะม้วนหาเตียมึงเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยติดพิษ ชิบหายแล้วไงครับงอกงอก เออ โอ้โอ้โอ้ ตาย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  โอ้โหไอ เออ เออ ไปแล้วครับ ติดพิษด้วยแถม แถมติดพิษให้ด้วยงอก นะฮะ เช็ด ตราเป่าบุญจิน เช็ดเท่ ไปแล้วครับ แถวนี้มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย มีอะไรให้เก็บอีกไหมเนี่ย เย็ด อือหือ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วครับไปครับมีแค่นี้แหละ แล้วก็ มันคงจะสรุปฟบ ฟุบฟุบ แถวนี้เดี๋ยวดูนาทีก่อนเวลา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ไม่ไหวแล้วโอ้เมา เมาเนื้อ
Chris!
Am I poisoned? Damn it, get me serum.
เออ
I'm sure the serum must be there. I'll be right back.
ตอนนี้คริส ติดพิษจากงูนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้เราได้เล่นเป็นรีเบคก้า เราต้องรีบช่วยคริส อุ้ย อีสัตว์กูตกใจ ไปข้างล่างมันจะไม่เร็วกว่าหรอวะไอ้เหี้ย ซีรั่มนี่ มันจะอยู่ห้องที่เราเจอรีเบคก้าครั้งแรกนะฮะ อ่า เนี่ยสุดยอดไปละ <laughs> เราต้องรีบไปห้องนั้นนะฮะ จริงไม่ต้องรีบก็ได้มันจะเดินเรื่อยเฉยแฉะแถวนี้ก็ได้ <laughs> เพราะเกมมันไม่ได้กำหนดเวลานี่ เออ จริงปะล่ะจริงปะล่ะจริงปะล่ะ อ้าว หิวข้าวกินข้าวก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่ใช่ แปลก ดื้อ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 ห้องนี้ไอ้เหี้ยทางนี้ทางนี้ วันเวลาที่มีให้กันก็คือภาพเธอเดินจากไป จะร้องเพลงทำไม แหมรู้นะไอ้เหี้ยมึงมารอกูอะไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมต้องใส่ชุดเดียวกันวะ กูไม่เข้าใจ นี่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 ซีรั่มอยู่นี่ ไปไปไป ตึงตึงตึง เห็นตูดซอมบี้เลย หายแล้วจะนอนหลับเนี่ย เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ จะหลงประตูอยู่เลยโอ้ยวิ่งกันลำบากเหลือเกินเนาะ แงมงำงำดึมดื้อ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 ดึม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  โอ้ย <laughs> ไม่แปลกใจแล้วฮะ ว่าทำไมมีคนบ่นว่าเหี้ยแม่งเปิดประตูทีแม่ง ลุ้นชิบหาย นะ เชื่อผมนะครับคนบางส่วนที่เอ่อไม่ใช่คนบางส่วนที่บอกว่าเล่นคือติดภาคเก่าๆมาแล้วเจอภาคใหม่ๆไม่ชอบอ่ะ เจอภาคใหม่แล้วไม่ชอบเพราะมันไม่มีเปิดประตูอย่างงี้ไงมันไม่ลุ้น <laughs> มันต้องลุ้นๆแบบแบบ ค่อยค่อยๆเข้าไปเออมันต้องอย่างนี้ <laughs> ภาคสี่ภาคห้าภาคหกมันไม่ลุ้นไงแบบไอ้เหี้ยเปิดปุ้งเข้าไปเลย ไม่ใช่แล้วไอ้ นะฮะ อย่างที่ผมบอกครับเกมมันก็เปลี่ยนมันก็วิวัฒนาการไปตามกาลเวลานั่นแหละ ถ้าภาคใหม่ๆยังทำเป็นแนวแบบนี้อยู่นะ มันก็ขายไม่ได้จริงๆมันก็ตันอ่ะเหมือนล็อกแมนอ่ะคุณเคยเห็นล็อกแมนแล้วใช่ปะล่ะ แม่งทำมากี่ภาคแม่งก็เหมือนกันหมด แค่เปลี่ยนชื่อบอส อืม โอเคครับ ช่วยคิดได้ แล้ว
You all right?
นายเป็นไรไหม
Yeah. What happened?
You were bitten by a poisonous snake. Are you okay?
Ah, my head is killing me.
อ๋อ
I think you will be all right because I gave you a shot. But please be careful.
You saved my life. I owe you one.
โอเคคริสรอดแล้ว นะฮะคริสบอกว่าโอ้ขอบใจเธอมากเลยฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอ <laughs> รีเบคก้าก็บอกว่าเธอระวังตัวด้วยนะเธออะไรติดที่ตูดวะน่ะเฮ้ย <laughs> โอเคครับโอเคเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปไหนนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเอาไอ้ไอ้ไอ้ อีหกเหลี่ยมอีกอันนึง ในขณะที่ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ต่อเนื่องใช่ปะวะ ใช่ฝนตก โอ้โหมึงรีบแดกให้ไวเลยฮะไอสัตว์มึงจะตายเลยเหี้ยแดงเถือกเลยมึง นี่คือข้อดีของภาคแรกครับคือ จะโดนกัดให้ตายยังไงก็ยังวิ่งได้เหมือนเดิมฮะ <laughs> วิ่งสู้ฟัด เข้าใจตกนะช่วงเนี้ยฝนนะจริงๆ อืม เอ่อเฮ้ยทางนี้โอ้โหเชี่ยนะ ปับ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  รู้ไหมกูล็อกอยู่ ลงบันได <laughs> อ่า ดึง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  ดึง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  วันเวลา ที่มีให้กัน ก็คือภาพเธอเดินจากไป เสียงดีไหมล่ะ เปิดเร็วๆสิครับโอ้โหที่ประตูนี่มันก็ลีลาจริงๆเลย มีน้องคนนึงบอกให้ผมกด spacebar ลองดูนะฮะแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะผมลองแล้ว <laughs> ผมลองแม่งทุกปุ่มแล้วฮะจริงๆก็นะ ดูแบบคลาสสิกคลาสสิกนั่นแหละ เดี๋ยวมันไม่คลาสสิก มันจะคลาสสิกเกินไปแล้วไอสัตว์ มาแล้ว อ่าโอเคครับ โอ้โห เลื่อนของยังจะช้าอีกไอ้เหี้ย อ่านี่นี่นี่เราต้องเอาอันนี้ไปโอเคครับดูเรื่อง อ่าฮะ แกะแกะแกะ อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมด เอ้ยไป ใน ตอนนี้แล้วทำไมไม่แดกยาก่อนออกมาวะไอ้ห่า ช่างมันเถอะครับ <laughs> จะเป็นจะตายก็อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังระหว่างวิ่งวิ่งไปนะฮะ ก็เอ้ยก็ไก่ข้อไข่ในเล้า ข้อขวดไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้แล้ว โอ้โหฝน ฝนไม่เป็นใจเลย แล้วเขาจะได้ยินเสียงที่กูพากย์ไหมเนี่ยเฮ้ย นั่น ยิ่งพูดยิ่งมา <laughs> ก็อาจจะได้ยินเสียง background ซ่าๆนะฮะก็เป็นเสียงฝนนะครับก็ฟังแล้วดูเพลินดีนะฮะฟังแล้วดูเรื่องง่วงนอนดีนะฮะก็ถ้าใครอยากจะนอนระหว่างดูคลิปก็นอนได้เลยนะฮะไม่เป็นไรตามสะดวกตามสบายตามศรัทธา ไอ้เหี้ยกูหลับซะเองนะ <laughs> ไม่คิดว่าอย่างว่าคลิปเนี้ย โอ้ย ตกใจอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ลืมไปเลยตรงนี้มันมีของ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน สัตว์เก็บไม่ได้อยู่ดีโทษครับ <laughs> โอเค เก็ตละ กูไม่น่าเข้ามาแต่แรกเลยเหี้ย อ่า ประตูเป็นประตู แจ๋ว ถึงที่หมายแล้ว นี่ โอเค เย็ดเด นะครับเปิดประตูได้แล้วฮะ เราจะได้ออกไปสู่ หลังบ้านใช่ปะวะไม่รู้ว่าหลังบ้านหรือเปล่า อุ้ย นะครับ เอ่อ ชิเต้ กุญแจ ไขอะไรก็ไม่รู้ มีของอันนั้นให้เก็บด้วยข้างบนข้างบน อ่ะ จะเงิบทำไมนะเฮ้ย ต้องเข็นออกมาก่อนโอ้ยุ่งยากอีก อืม ยังยัง เออ เก็บไว้ บันไดมันเข็นยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> โอเคครับ อ่า ก็ โอเคครับ เอ้ยฮัลโหล เย่เออเจอเออเออเอ้ย กล้องอยู่นี่นะเฮ้ย สัตว์กล้องอยู่นี่ เออ โอเค <laughs> โอเคครับ ก็จบกันที่ part สี่ ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ห้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาลง พยายามจะเอามาลงเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> โอเคครับ วันนี้บ๊ายบายครับ แอชลีย์ แอชลีย์ อยู่ไหนอะ แอชลีย์อยู่ไหนอะ